สวัสดีครับ เอฟ ซี มาพบกัน อี พี แรกเช้าวันอังคารนะครับ วันนี้เป็นวันที่เจ็ดนะครับ เจ็ดมกราคมสองห้าหกแปด อีกสามวันนะครับ วันเสาร์ก็จะถึงวัน เด็กแห่งชาตินะครับ ตอนนี้รถติดที่เขาเรียกว่า ลาดพร้าว แปดสิบสาม มา แปดสิบห้า แปดสิบเจ็ด นะครับ แอดกำลังยูเทิร์นไปที่ลาดพร้าว หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ ก็กะว่าจะซื้อกับข้าว หาซื้อกับข้าวยังไม่มีเลยนะครับ แล้วก็จะไป รับพัสดุที่สถานีติ นะครับ เมื่อเช้าก็แวะไปส่ง โนติสนะครับ ประมาณ สิบกว่ารายนะครับ ซึ่งเป็น โนติสนะครับ ชาวต่างชาตินะครับ แจ้งให้ชำระหนี้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ออกให้ชาวต่างชาติไปสิบกว่ารายนะครับ ก็ ทางบริษัทได้รับจ้างนะ จาก <coughs> ลูกความนะ เขาก็คิดค่าส่งโนติสนะครับ ตอนนี้ก็ <coughs> กำลังจะเดินทางไปที่ ลาดพร้าว หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ จะไปซื้อกับข้าวนะครับ <coughs> เอฟ ซี มองแวบๆเห็นมีกล้วยขายนะครับ ที่ ปากทางลาดพร้าวตรงกลางซอยเลยนะครับ ซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยสิบสอง ก็จะไปซื้อนะ กล้วยน้ำว้านะครับ ชอบแอดชอบทานกล้วยน้ำว้านะครับ จะไปซื้อสักหวีหนึ่งนะครับ แล้วก็ <coughs> ตรงนั้นจะมีร้านลาบ ร้านไก่ย่าง ส้มตำ อาหารอีสาน ดูว่ามีอะไรขายก็ถ้าน่ากินก็จะซื้อนะครับ ระหว่างทางคุยกันนะครับ ให้ดูฝั่งทางขาเข้าลาดพร้าวนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ รถก็วิ่งสบายๆ ช่วงนี้สิบโมงแล้วนะครับ สิบโมงเช้ารถวิ่ง ไม่ติดเลยนะครับ ชิวๆสภาพจราจรในกรุงเทพนะครับ ต้นไม้ที่เห็นคือต้นกฤษณาแล้วก็ต้นเทาไรนะครับ เห็นไหมครับ เทาไรสี ดอกสีเหลือง ต้นกฤษณา อยู่ช่วงกลางๆ แล้วก็ต้นชาดัดนะครับ ชาดัดก็กำลังขึ้น แต่มันยังไม่เป็นพุ่มนะครับ เพราะว่า มันแห้งเนาะ อากาศแห้งแล้ว ไม่รู้จะมีพุ่มเหมือนที่อื่นไหม นี่ต้นฝั่งฝั่งนู้นนะครับ มองไปเป็นบ้าน สามชั้นนะครับใหญ่โตเลยนะครับเห็นมันเป็นรั้วขอบชิดนะครับ บ้านพรพันธ์หัวชื่อบ้านนะบ้านพรพันธ์ ตัวนี้ก็ อาจจะเป็นบ้านของ ประชาชนที่อยู่ริมถนนเส้นลาดพร้าวนะครับ บางท่านก็มีสมบัติเขาเรียกว่ามีอสังหาริมทรัพย์ มีทรัพย์สินกับตกทอดทางมรดกจากพ่อแม่พี่น้องเนอะญาติพี่น้องนะครับ ก็จะถือว่าเป็นทรัพย์สิน เป็น asset นะครับที่ เป็นมรดกตกทอดนะครับยันลูกหลาน บางคนก็อาจไม่ขายบางคนก็อาจจะขาย นะครับไปอยู่คอนโดนะครับส่วนส่วนใหญ่นะตึก ที่เป็นตึกร้างตึกเก่าๆนะครับย่าน ติดกับถนนนะครับทำเลต่างๆก็จะกลายเป็นคอนโดมิเนียมไปหมดแล้วนะครับ เพราะว่าถ้า ขายแล้วก่อสร้างเป็นอาคารชุดเนี่ยจะได้ ราคา ที่ดินสูงเลยนะครับยิ่งใจกลาง ย่านเศรษฐกิจนะครับ ฝั่งนู้นรถวิ่งสบายนะครับ เอฟ ซี ฝั่งนี้รถติด ผิดสังเกตผิดปกตินะปกติจะไม่ติดขนาดนี้นะ อันนี้ติดยาวเลยนะเห็นไหมครับนี่ให้ดูติดยาวเลยตรงเลี้ยวเนาะ ก็ให้ดูภาพฝั่งนี้แล้วกัน นู่นรถวิ่ง ก็กำลังเดิน หาซื้อกับข้าวนะครับไม่รู้จะจะได้อะไรทานนะครับ ก็ยังมีงานค้าง เอฟ ซี กลับไปก็จะทำโนติส ซึ่งประมาณเกือบเกือบสามสิบรายนะครับ โนติสที่ทวงหนี้นะครับก็จะต้องไปทำให้จบแล้วก็จะได้ มาส่งจัดส่งต่อในโอกาสหน้านะครับ ตอนนี้ก็มาถึง ใกล้จะถึงทางเลี้ยวแล้วนะครับ สัญญาณมองเห็นแป๊บๆจะเป็น สีแดงแล้วนะ สี เขียวแป๊บเดียวนะ กลายเป็นสีแดงแล้ว นี่ตรงนี้ถึงปั๊มเชลฝั่งนู้น เอฟ ซี นะครับ ปั๊มเชลไรทรู แอดเคยมา ล้างที่นี่แล้วก็มา เข้าศูนย์ เช็คสภาพที่นี่เนาะ เข้าเข้าศูนย์แค่ว่าตรวจช่วงล่าง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเจ้าที่บริการดีเนาะ เขาบริการ ดีมากนะ เนี่ยตรงปั๊มเชลนี้นะ เอฟ ซี นี่ตรงนี้ โอ้โหรถติด เกือบหกนาทีแล้วนะครับเกือบเจ็ดนาทีแล้ว เอฟ ซี ถือว่าติดนะวันนี้ ในกรุงเทพมหานครเช้านี้ ก็สัมผัสอากาศเย็นอยู่นะครับ อุณหภูมิยังเย็นนะครับลมพัดเย็นสบายนะ ถ้าไม่เปิดแอร์ก็ยังได้เลยนะครับใครที่อยู่ในห้องเนาะ อากาศเย็นสบาย ตรงนี้ฝั่งนู้นเป็นปั๊มนะครับเป็น แต่ฝั่งนี้ก็ติด ทางเข้าเส้นทางลัดลาดพร้าวห้าสิบสามตรงนี้ นี่รถบรรทุกก็วิ่งได้เพราะมันเลยเก้าโมงไปแล้วเก้าโมงสิบโมง ก็เดี๋ยวจะลงคลิปนะครับเป็นคลิปแรกของ เช้าวันอังคารทักทาย เอฟ ซี นะเมื่อวานก็ไปวิ่งออกกำลังกายมาสิบรอบในสนามราชมังแถวย่านราชมังนะครับโอเคนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ